สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ <coughs> มากันเยอะเชียว อืมคิดถึงมากเลย
เริ่มเลยนะครับ พี่อ้ำกับกรณีที่เกิดขึ้นกับความคลาดเคลื่อนตรงนี้
ครับ
แรงมาก ค่ะได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
พี่อ้ำพี่อ้ำครับกับกรณีที่เกิดขึ้นกับข่าวที่ออกไปตรงนี้มันยังไงบ้างครับผม
ครับ เอ่อคือจริงๆอย่างที่คุณนัทได้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวันที่ เอ่อเก้าธันวาคมนะครับว่าเป็นการยุติความสัมพันธ์กันแล้วก็เป็นจริงตามนั้นครับ
อืม
ครับ
จริงๆก่อนหน้านั้นมีการพูดคุยกันยังไงบ้างครับผม
คืออย่างนี้เออพี่ต้องขออนุญาตในการพูดคุยวันนี้เพราะว่าจริงๆไม่ได้อยากเป็นการตั้งโต๊ะแถลงข่าวหรือใดๆนะครับเพราะว่าวันนี้พี่มีคิวมารายการของคุยแซบอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นการคุยกันหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็เลยมองว่ามัน มันมีเรื่องที่หลายคนยังเข้าใจผิดนะครับจากความความคลาดเคลื่อนของเวลาแล้วกันจนสิ่งที่มันเจอนะตอนนี้คือหนึ่งพี่ก็บอกว่าณวันนี้คือทางพี่กับคุณนัทมีเรียเนี่ยเราได้ยุติความสัมพันธ์กันฉันสามีภรรยาแล้วนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งที่หลายคน หรือในโซเชียลยังตั้งคำถามว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้พี่เคยบอกว่าไม่ได้เลิกกัน
ค่ะ
และพี่ก็ปฏิเสธว่าพี่ไม่ได้มีมือที่สาม
อืม
พี่นั้นโกหก นะครับซึ่งอันนี้มันเป็นส่งผลกระทบต่อครอบครัวนะครับแล้วก็ต่อสิ่งที่รอบข้างต่างๆมันจะเป็น ครอบครัวหรือคนข้างๆต่างๆทั้งหมดนะครับ
อืมอย่างอย่างเรื่องที่บอกว่าตอนนั้นยังไม่ได้เลิกกัน
ครับ
แล้วเรามีการออกมาบอกว่ามันมันมัน มันเป็นไม่ได้เป็นตามข่าวนะอะไรเงี้ยตอนที่พี่นัทจะชี้แจงพี่อ้ำอยากชี้แจงยังไงบ้าง
คืออย่างนี้ครับข่าวครั้งแรกเนี่ยที่ลงกันก็คือวันที่หนึ่งตุลาคม
ค่ะ
นะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยวันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ย พี่ใช้ชีวิตในครอบครัวตามปกติก็คือทานข้าวที่บ้านอย่างทานข้าวกับคุณนัทอยู่ในตอนเช้าแล้วก็ คุณแม่ก็ยังออกไปซื้อกับข้าวเข้าบ้านใช่ไหมครับแล้วพี่ก็ออกไปทำงาน <coughs> ก็ประชุมนะครับซึ่งคราวนี้พอในช่วงบ่ายเนี่ยก็มี ผู้ช่วยเนี่ยวิ่งขึ้นมาแล้วบอกว่าพี่ตอนนี้ข่าวเต็มทุกฟีดเลยว่าพี่จะมีข่าวว่าอะไรนะ นักร้อง ยุค เก้าสิบ กับพระเอกดังยุค เก้าสิบ ส่อแววเตียงหัก
อ่าฮะ
เลิกรากันนอกใจนะครับแล้วก็ แยกย้ายกันอยู่แล้ว
อืม
นะครับซึ่งตอนนั้นพี่ก็บอกผู้ช่วยว่าเอ้ยมันไม่ใช่พี่แล้วเพราะเราเจอข่าวแบบนี้ค่อนข้างบ่อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆก็จะถูกโยงยุค เก้าสิบ ใช่ไหมครับพี่ก็เลยบอกว่าก็ไม่ใช่เราอาจจะไม่ต้องตอบก็ได้มั้งนะครับแต่ผู้ช่วยก็บอกว่า <coughs> มันก็ค่อนข้างชัดว่าเป็นพี่นะ นะครับ เอ่อตอนนั้นก็มีนักข่าวหลายสำนักโทรมานะครับพี่ก็บอกว่าจริงๆพี่ไม่ได้อยากพูดอะไรเพราะว่าณเวลานั้นชีวิตพี่ปกติมากนะครับยังไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ทะเลาะกัน ก็เลยทางมีทางคุณแจ็คกะรีนจากช่องไทยรัฐซึ่งตอนนั้นออฟฟิศอยู่ใกล้กันอยู่ตรงรัชดา ก็เลยบอกถ้างั้นก็ขอคุยแบบแค่สั้นๆแล้วกันนะครับก็คุยตามความเป็นจริงเลย น้องก็ถามพี่ก็บอกว่ามันไม่ใช่พี่หรือเปล่า เพราะว่าพี่ก็ยัง อยู่บ้านปกติกลับบ้านไปก็ยังเจอกันปกติในเย็นนี้นะครับก็ตอบไปตามนั้นทุกอย่าง
หรือว่าที่ผ่านมาพี่
ทุกประการ
ก่อนนั้นก็ไม่รู้ขอถามขั้นที่หนึ่งแบบ
ครับ
อาจจะมีการแบบพยายามง้ออยู่ไหมคะ
คือวันนั้นมันไม่ได้มีการทะเลาะกันไงมันไม่ได้มีการทะเลาะกันใช่ไหมครับก็คุยกันปกติแล้วพอกลับบ้านไปคืนวันที่หนึ่งก็เลย ก็เลยยกหูถามคุณนัทเพราะว่าคุณนัทยังไม่กลับบ้านใช่ไหมครับอยู่ทางบ้านญาติอยู่นะครับซึ่งมันมันก็ดึกแล้วพี่ก็เลยว่าถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยกันก็ได้นะครับซึ่งตอนเช้าวันที่สอง ก็ยังไปทำงานอยู่นะครับแล้วพี่ก็โทรหาคุณนัทตอนเที่ยง นะครับว่าเออก็คุยงานวางแผนในครอบครัวอยู่ใช่ไหมครับว่าเราต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง แล้วก็เลยถามคุณนัทว่าได้เห็นข่าวเมื่อวานไหม ที่ลงกันเต็มฟีดไปหมดเลย คุณนัทก็บอกเห็นแล้ว แต่เดี๋ยวขอไปแต่งตัวก่อนนะเพราะกำลังจะเตรียมตัวไปถ่ายงานต่างจังหวัด ผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวขอเอ่อคุณนัทบ้างโทรมานะเพราะว่าเราต้องเจอกับกับนักข่าวใช่ไหมครับพี่ก็เลยไปเข้าเข้าเอ่อเข้าฉากถ่ายถ่ายงานในตอนนั้น แล้วก็รอสายคุณนัทโทรไปครั้งหนึ่งสองครั้งคุณนัทอาจจะติดธุระอยู่ยังไม่ได้โทรกลับ ทีมงานก็เลยโพสต์ภาพเล่าเหตุการณ์ณเวลานั้นตามนั้นว่าก็คุยแล้วแต่คุณนัทก็บอกเดี๋ยวว่างเดี๋ยวโทรกลับซึ่งณเวลานั้นนึกข่าวบอกว่าเลิกกันนอกใจและแยกกันอยู่แล้วพี่ก็ตอบตามความเป็นจริงนั้น นะครับแต่หลังจากนั้น มีการ มีข้อความทางโซเชียลซึ่งหลายคนก็ตีความ ว่าเอ๊ะทำไมมันมีความไม่เหมือนกัน ซึ่งพี่ก็บอกกับทีมงานว่าก็อาจจะเป็นปกติของพี่นัทเขาอยู่แล้วที่แบบเขาก็จะโพสต์เรื่องราวต่างๆมันอาจจะไม่ใช่หรือเปล่า ก็ยังคิดอยู่แต่ก็พยายามที่จะไลน์ถามคุณนัทซึ่งคุณนัทก็เลยบอกว่าเออขอเวลาสัก สักพักหนึ่ง เขาอยู่ต่างจังหวัดกำลังถ่ายถ่ายงานอยู่ครับ
จริงๆในช่วงเวลาที่พี่นัทโพสต์ต่างๆอะครับ
ครับ
พี่พี่อ้ำมีประเด็นกันอยู่หรือเปล่า หลายคนอยากรู้ตรงตรง
เอ่อ ไม่ได้มีประเด็นก็คือไม่ได้เคยเอ่อไม่ได้เคยมีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือไม่ได้เคยมีการนั่งคุยว่าวันนี้ฉันไม่พอใจเรื่องนั้นวันนี้ฉันได้ยินแบบนี้มาไม่เคยมีการคุยเรื่องนั้นแต่ในครอบครัวเนี่ยมันจะมีเรื่องของความที่แบบเราเข้าใจกันเพราะพี่เข้าใจว่าเราโตกันมาในระดับแบบเอ่อก็มีอายุกันกันเต็มที่แล้วในการเข้าใจชีวิตซึ่งก็ต่างฝ่ายต่างเข้าใจในการทำงานของแต่ละฝ่ายมากกว่าแต่ไม่ได้มีการทะเลาะกันแล้ววันนั้นพี่บอกว่าไม่มีไม่ได้ทะเลาะกันอันนั้นไม่มี แต่หลังจากที่เรา ได้คุยกันวันที่สอง วันนั้นขอเวลาพี่ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่แล้วตอนนี้ ข่าวเนี่ยมีมาก่อนก่อนเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในบ้าน พี่ก็เลยว่าถ้างั้นพี่ยังไม่ขอคุยกับใครทั้งสิ้น พี่ขอคุยเรื่องราวให้ชัดเจนก่อน เพราะตอนนั้นก็ต้องบอกพี่ตอบตามไทม์ไลน์ซึ่งอันนี้พี่มองว่าพี่ตอบตามความจริงแต่หลายคนบอกว่าเอ๊ะวันนั้นทำไมเราโกหกพี่ก็บอกว่าก็มันไม่ได้โกหกก็พี่พูดไปตามนี้แต่ถ้าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็มีการพูดคุยจน วันที่ห้าตุลาก็มีการพูดคุยกันทางโทรศัพท์ในในระดับหนึ่งใช่ไหมครับจนวันที่ ประมาณวันที่เก้าตุลามั้งเราก็เลยนั่งคุยกันที่บ้านอย่างจริงจัง ก็เลยเป็นการยุติความสัมพันธ์นะครับ
แสดงว่าณวันนี้การตัดสินใจณวันนี้การเป็นข่าวก็ไม่ได้มีผลมาใช่ไหมคะ
ครับ อะไรนะครับ
การเป็นข่าวไม่ได้มีผลทำให้ ยุติความสัมพันธ์มาจนถึงวันนี้ใช่ไหม
ยุติความสัมพันธ์
อันนี้พี่ตอบไม่ได้เลยพี่ตอบไม่ได้เลยแต่ว่าในวันนั้นที่คุยกันเนี่ยพี่ก็เลยคุยกันในเหตุผลในระหว่างคนสองคนในครอบครัวนะพี่ก็ถามคุณนัทว่าคุณนัทบอกคุณนัทคิดมาดีแล้วในระยะหนึ่งเราก็บอกว่า หลังๆเป้าหมายในชีวิตเรามีความแตกต่างกัน ไลฟ์สไตล์เราก็แตกต่างกัน แล้วก็เราอย่างน้อยๆเราแยกย้ายกันตอนนี้ เรายุติกันตอนนี้ คืนชีวิตให้กันตอนนี้เนี่ยเรายังสามารถ เป็นเพื่อน เรายังสามารถพบเจอกันได้เรายังมีความรู้สึกดีๆที่เรามีกันอยู่นะครับดีกว่าที่มันจะมีไปถึงขนาดที่มันจะ หักล้างกันมากกว่านี้แล้วพี่ก็เลยถามคุณนัทว่าคุณนัท ถ้าอย่างนั้นถามหน่อยว่า ที่มีข่าวลงณเวลานี้เนี่ยแล้วคนตีความคนลงข่าวกันเนี่ย มีว่าว่าผมมีมือที่สาม คุณนัทมีอะไรไหมคิดในใจหรือเปล่า คุณนัทก็บอกกับพี่ว่าไม่มี เป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้น ไม่เกี่ยวข้องกับมือที่สาม พี่ก็เลยบอกถ้างั้นมันเป็นเรื่องใหญ่นะเราคงจะต้องคุยกับ นักข่าวคงจะมีคนถาม เราจะตอบอย่างไรใช่ไหมครับคุณนัทก็บอกเราก็ตอบตามความเป็นจริงนี่แหละ ว่าเรายุติความสัมพันธ์ด้วยเรื่องของคนสองคนเท่านั้น ไม่เกี่ยวข้องกับคนที่สามซึ่งอันนี้พี่ตอบตามสิ่งที่เราคุยกัน ตกลงกันภายในทั้งหมดครับ
พี่อ้ำครับก่อนที่เราจะยุติความสัมพันธ์ก่อนหน้านั้นมันมีสัญญาไหมว่ามันจะต้องมีถึงวันที่จะต้องแยกกันอยู่ไหมครับก่อนที่จะมาคุยกันว่าต้องยุติ
ครับ คือในครอบครัวเนี่ยมันไม่มีสัญญาณขนาดนั้นแต่มันก็จะมีความสัญญาณแบบเช่นครอบครัวเนี่ยฉันน้อยใจบ้างฉันแบบอะไรบ้างคือเป็นเป็นอย่างนี้ตามครอบครัวมาโดยตลอดฉันคิดแบบนี้เอ่อเธอไม่ทำแบบนั้นมันเป็นแบบนี้มาโดยตลอดมันเป็นเรื่องปกติของคนในครอบครัวครับ
แล้วการการง้องอนก็ก็มีกันมาแบบเรื่อย
หลังจาก
ก็มีครับอย่างเช่นบางช่วงเราเจอเรื่องราวที่เราไม่เข้าใจกันอ่ะก็ง้อก็คุยกันครั้งหนึ่งปรับได้บ้างปรับได้บ้างนิดหน่อยก็เกิดขึ้นใหม่มันเป็นเรื่องแบบนี้เสมอซึ่งคนในครอบครัวพี่ก็ต้องบอกว่า เราไม่ได้บอกว่าเราดีในทุกเรื่อง เอ่อข้อเสียมากมายก็มีผิดพลาดหลายครั้งก็มีในฐานะความเป็นครอบครัวเนอะแต่เรื่องราวเนี้ยพี่ต้องบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากในหัวข้อนี้พี่ก็ต้องพูดในหัวข้อนี้ครับ
อย่างระหว่างทางที่ว่าตั้งแต่ตุลาจนถึงธันวาเราได้มีการง้อกันไหมครับหรือว่า
ครับ
หรือปรับกันอะไรอย่างงี้ไหมคะ
มี
แบบเราบอกว่าเออง้อกันอยู่มั้งอะไรอย่างเงี้ย
คือการที่ เราจะนั่งคุยกันเรื่องนี้ได้เนี่ย ในสิบห้าปีเราไม่เคยคุยกันเรื่องนี้แบบจริงจัง ฉะนั้นการที่เราคุยกันเรื่องนี้ เราก็มองว่ามัน มันก็คงมีความสะสมกันมาใช่ไหมครับซึ่งคุณนัทก็บอกว่าครอบครัวระหว่างเรามันก็มีความพยายามกันทั้งคู่และ ที่เราจะพยายามให้ช่องว่างระหว่างครอบครัวเรามันมันลดน้อยลงแต่เราก็มองว่ามันก็มีทั้งทุกข์และสุข นะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามปรับกันมาก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ว่าทะเลาะกันสามวันสี่วันแล้วปรับแล้วไม่ไม่ได้ มันจูนกันมาตลอดพี่ก็ต้องบอกว่า ในความเป็นจริงที่เราเห็นนะครับภาพต่างๆที่ที่เรามีความสุขที่มีมันก็มีทุกข์ร่วมกันเราพยายามปรับต่างๆตลอดเราอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงซึ่งอันเนี้ยพี่กำลังบอกว่าไม่ใช่ว่าเอ๊ะเราไม่ไม่ไม่คุยกัน ก็พยายามคุยกันแต่ก็ต้องบอกว่าในช่วง ระยะเวลาระหว่างที่รอเนี่ยก็มีการ สอบถามจากเพื่อนที่สนิทหรือแม้แต่กระทั่งจากพระอาจารย์ที่เรานับถือทั้งคู่เนี่ยท่านก็บอกว่าได้คุยกันแล้วมันเป็นเรื่องที่มันสะสมของคู่ที่มันมีมาอย่างค่อนข้างยาวนานครับ
และหลังจากและในวันที่เก้าที่พี่นัทให้สัมภาษณ์พี่อ้ำมี สงสัยตรงไหนในคำตอบของพี่นัทไหมครับผม
ไม่ได้สงสัยเพราะเราก็เข้าใจเพราะว่า สิบห้าปีเนี่ยต้องบอกว่าคนเป็นครอบครัวจริงๆบางเรื่องมันละเอียดอ่อนจริงๆที่ต้องบอกแบบนี้บางคน เราบอกว่าเราเข้าใจครอบครัวเขาจริงๆเราจะไม่สามารถเข้าใจได้หรอกแต่เราเป็นคนพบเจอในสิ่งนั้นแล้วพี่ก็ต้องบอกว่าพี่เน้นย้ำเสมอนะ เราข้อผิดพลาดก็มีเยอะแยะพี่ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยทำดีแล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ข้อผิดพลาดก็มีเรายอมรับในสิ่งนั้นแต่สิ่งที่พี่กำลังบอกว่าไม่ว่าจะเป็น <coughs> ก่อนเกิดเหตุขึ้นหลังวันที่พี่ตกลงพี่พูดตามไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นจริงๆ จะยืนยันตรงไหนซึ่งเราก็มองว่าณวันนี้ การยุติความสัมพันธ์กันเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราต่างปรารถนาหรอกแต่มันเกิดขึ้นแล้ว มันเป็นกันมาแล้ว อยากให้เคารพในสิ่งนี้จริงๆเพราะว่าความรู้สึกที่เรามีต่อกันเราดูแลกันมาเรามีทุกข์มันก็มีสุข มันมีสุขมันก็มีการแก้ไขกันมา อย่าขออย่าทำให้สิ่งนี้มันกระทบกระเทือนกันเลย คือพี่กำลังหมายถึงว่าคอมเมนต์ต่างๆของคนภายนอกเข้าใจได้ว่าทุกคนเนี่ยต่างมีความชอบความไม่ชอบทุกคนต่างมีเหตุผลคอมเมนต์ได้มีความคิดเห็นได้แต่คอมเมนต์นั้นอย่าทำลายซึ่งความสัมพันธ์อย่าทำลายซึ่งคนรอบข้างอย่าทำลายซึ่งความเห็นต่างกันเลยเพราะ รายละเอียดมันเยอะเกินกว่าที่ เราจะเข้าใจกันจากภายนอกจริงๆ
แสดงว่าตั้งแต่หลังวันที่เก้าธันวาก็ไม่ยังไม่ได้คุยกับพี่นัทเลยตั้งแต่ที่พี่นัทให้สัมภาษณ์
ยังไม่ได้คุยกับคุณนัทเป็นเป็นเป็นการส่วนตัวครับแต่ก็มีได้คุยกับงานกับทางผู้ช่วยบ้างครับ
อืมอย่างอย่างคำสัมภาษณ์ของพี่นัทหลายคนจะติดใจอยู่สองคำสองคำอันแรกก็คือเรื่องบุคคลที่สามซึ่งพี่นัทตอบว่ามันอยู่เหนือการควบคุม
ครับ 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 ครับ
มันเลยทำให้ทุกคนตีความไปว่ามันจะต้องมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าครับผม
ครับ คือเอาของพี่เลยนะพี่ไม่ได้มีบุคคลที่สามพี่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับบุคคลที่สามที่เป็นเชิงชู้สาวไม่มีนะครับแล้วก็ในสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นที่พี่คุยกับคุณนัทตอบเนี่ยนะเราไม่คุยกันเราไม่ได้คุยกันถึงเรื่องนี้เลยและพี่เคยถามไม่มีประเด็นในหัวข้อนี้แต่คราวนี้ในสิ่งที่คุณนัทตอบในวันนั้นเนี่ยพี่ก็ต้องตอบว่าพี่ไม่ได้ยินด้วยตัวเองแต่ความเข้าใจอาจจะเป็นไปได้ว่าหลังจากที่เรา
ครับผม
แยกย้ายกันแล้วหลังจากวันที่สิบสามตุลาคมที่พี่ย้ายออกจากบ้านแล้วคุณนัทก็อาจจะไม่รู้ว่าพี่จะไปเจอใครจะไปยังไงแบบไหนหรือเปล่ามันนอกเหนือการควบคุม อาจจะเป็นไปได้เพราะพี่เองก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าหลังจากที่เราไม่ได้คุยกับคุณนัทแล้วความเคลื่อนไหวในชีวิตของคุณนัทจะเป็นอย่างไรพี่ก็ตอบไม่ได้เช่นกัน
อืมแล้วอย่างอีกอันหนึ่งเรื่องการทำลูก
อืม ครับ
หลายคนมองว่าไม่ได้จดทะเบียนกันแต่ทำไมถึง
ครับ
ทำลูกได้ครับผม
พี่ต้องบอกแบบนี้ว่าจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างนานมากแล้วนะพี่เนี่ยจำไม่ได้เลยว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรแต่ว่าวันนี้เรารับรู้เรารับทราบและเรายอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้วในการที่มันมีต้องจดทะเบียนแล้วก็ในการทำเพราะฉะนั้นพี่ก็ได้บอกกับทาง ผู้ช่วยหรือทีมงานที่เกี่ยวข้องว่าถ้ามีเหตุใดที่พี่จะสามารถรับผิดชอบแก้ไข แล้วก็สามารถ รายงานสิ่งที่เกิดขึ้นได้ว่าเราไม่รู้จริงๆเราจำไม่ได้จริงๆเพราะมันค่อนข้างนานแล้วพี่ก็ได้บอกทีมงานว่าขอรายละเอียดให้พี่หน่อยว่าพี่ต้องทำอย่างไร
อืมเพราะหลายคนบอกว่านอกจากเรื่องมือที่สามที่หลายคนเม้นแล้ว
ครับ
การไม่มีลูกมันเลยทำให้ต้องมาถึงวันนี้
อืม คือจริงๆการมีลูกเนี่ยมันเป็นการมันเป็นเป้าหมายของครอบครัวนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเราก็มีเป้าหมายร่วมกันว่าเราอยากจะมีน้องนะครับเราอยากจะมีลูกเพื่อเป็นเป็นการสร้างครอบครัวแต่การที่มีไม่ได้พี่ก็ต้องบอกว่าเราเข้าใจกันทั้งคู่เข้าใจถึงการมีและไม่มีพี่ต้องบอกคำนี้ถ้าบางคนจะมองว่ามันเป็นความต้องการ ของใครคนหนึ่งหรือเปล่าพี่มองว่าเราเราเรามีความสุขในเป้าหมายนั้นร่วมกันมาแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การมี ประเด็นต่างๆอันนี้พี่ก็ตอบว่าพี่ตอบได้ในฐานะที่พี่รู้เท่านั้นครับ
อืมแล้วอย่างเจนนี่เนี่ยครับ
ครับ
โดนโยงเข้ามา
โดนโยงเข้ามาในเรื่องนี้ด้วย
ครับ จริงๆถูกโยงหมดไปทุกที่นะครับทุกอย่าง ซึ่งเจนนี่ก็ต้องบอกว่าพี่เนี่ยสนิทกับเจนนี่มามานานมากแล้วตั้งแต่เด็กๆเป็นเหมือนกับเพื่อนผู้ชายนะเอาง่ายๆนั้นเจนนี่ก็จะมีความแบบเป็นเพื่อนผู้ชายนิดนึงซึ่งในช่วงที่มีข่าวออกมาเราต้องทำงานด้วยกันทางรายการแล้วก็มีต้องเดินทางในการไปทำงานไปการทำทำบุญซึ่งมีแค่ครั้งเดียว แล้วก็เป็นเป็นการไปแบบเพื่อนซึ่งก็ไปกันกลุ่มหลายคนมากๆ
เราได้คุยกับเจนนี่ไหมครับผมเพราะข่าวมันค่อนข้างที่จะโหมแรง
จริงๆไม่ได้คุยกับเจนนี่เลยนะครับก็วันนั้นแค่เจอกันที่รายการเขาบอกว่าข่าวลงมาแล้ว ซึ่งมันก็เป็นอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เขาก็มีเรื่องของความเปราะบางด้วยก็ได้แต่เราก็บอกว่าถ้าเกิดมีโอกาสวันนึงเราก็พูดว่ามันไม่มีอะไรเพราะมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ
อย่างวันเสาร์ก็ได้เจอกับพี่เจนด้วย
ใช่วันเสาร์ก็ต้องมีมีถ่ายรายการด้วยกันครับ
อืม
ครับ
สิบห้าปีกับความสัมพันธ์ตรงนี้พี่อ้ำคิดว่ายังไง
ครับ
กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจนมันมีวันเนี้ย
เอ่อ ก็ต้องบอกว่าเราก็เสียใจนะครับเราเสียใจเราไม่ไม่ได้คาดหวัง เราไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้แต่เมื่อมันเกิดขึ้นจาก ทุกเหตุผลก็ตามนะครับซึ่งณวันนี้เอ่อ เราได้พูดคุยกันด้วยความตกลงและเข้าใจ แล้วก็เราก็มองว่าเรามีเป้าหมายต่อครอบครัวของเราอย่างไรใช่ไหมครับ เอิ่มอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นหรอกนะครับพี่ก็เลยมองว่าณวันนี้สิ่งที่มีโอกาสพูดอยากพูดแค่วันนี้เท่านั้นแล้วก็ไม่อยากจะพูดอีกเพราะมันเป็นเรื่องที่เราไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นแต่บางเรื่องมันมี point มันมีประเด็นที่มันส่งผลต่อเอ่อคน รอบข้างวันนี้ พี่พูดไปในสิ่งที่พี่พูดแต่คนจะเข้าใจแบบไหนพี่ถือว่าพี่ได้ทำในสิ่งที่พี่ได้ได้ทำแล้วครับ
กับคอมเมนต์ต่างๆอะครับผม
ครับ
ที่เราได้อ่านจนเมื่อเช้าเราต้องไปตำรวจไซเบอร์
ครับ คือต้องบอกแบบนี้ว่าเราอยู่ในวงการบันเทิงนะพี่เข้าใจว่าเราเป็นทั้ง คนสาธารณะ แต่ว่าในส่วนหนึ่งของครอบครัวเนี่ยมันก็มีขอบเขตของมันเช่นกัน จะพูดถึงพี่อย่างไรพี่เข้าใจ จะคอมเมนต์อย่างไรพี่ก็คอยอ่านแล้วก็แล้วก็ฟังอย่างเดียวไม่ได้สนใจ แต่คราวนี้อะไรที่มันเกินขอบเขต มันกระทบถึงครอบครัวพี่ก็มองพี่ก็ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง เพื่อความถูกต้องเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าวันนี้ <coughs> ข่าวต่างๆที่มีตามฟีด ไม่ว่าจะเป็นบอกว่าพี่อ้ำอย่างนั้นพี่อ้ำอย่างนี้พี่อ้ำมีคนนั้นคนนี้เป็นเขาเล่าว่าฉันได้ยินมาว่าฉันคิดว่าฉันฉันคิดเอาเองว่าต้องใช่แน่ๆ พี่ถามคำถามเดียว แล้วถ้ามันไม่ใช่แบบนั้นนะ คุณจะรับผิดชอบต่อสิ่งที่คุณกระทำอย่างไร คุณจะรับผิดชอบต่อความคิดเห็นคุณอย่างไรนอกจากไม่เป็นไรฉันก็แค่ ไม่ไม่สนใจฉันไม่ใช่ account ฉันนี่หน้าตาฉันก็ไม่โชว์แต่คนรอบข้างล่ะ เราต้องการความถูกต้องใช่ไหมเราต่อสู้ความถูกต้องให้คนอื่นแล้วเราใช้วิธีที่มันถูกต้องหรือเปล่า ฉะนั้นพี่ก็เลยบอกว่าวันนี้ ถ้า <coughs> หลังจากวันนี้พี่พูดไปแล้วเนี่ย คือก่อนหน้านี้พี่เข้าใจถ้าคนจะคอมเมนต์หรืออะไรกันก็ตาม นะครับในในความที่อาจจะเอาใจช่วยหรือยังได้ข้อมูลไม่ครบ แต่วันที่พี่ไปปรึกษาพี่ก็ปรึกษาว่าพี่ไม่ได้เป็นการไปฟ้องร้องหรือแจ้งความอะไรพี่ปรึกษาขอบเขตที่เราสามารถทำได้ตามมนุษยชนทั่วไปก่อน ว่าเราสามารถทำอะไรได้อะไรผิดอะไรถูกนะครับ ซึ่งถ้าหลังจากวันนี้พี่พูดไปแล้วถ้ายังมีคอมเมนต์ใดๆที่ยังมองว่าฉันคิดถูก ฉันเนี่ยคิดถูกแน่นอน เอาคอมเมนต์เอาข้อมูลหลักฐานเหล่านั้นมาคุยต่อหน้าพี่บนการตรวจสอบที่ถูกต้องถ้าไม่เป็นตามนั้นถ้าเป็นผลกระทบต่อคนรอบข้างถ้าไม่จริงทุกคนก็ต้องมีผลกระทบของตัวเองเช่นกันครับ
พี่อ้ำน้อยใจไหมคะบางทีคอมเมนต์ก็คือเราเป็นคนผิดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ถามว่าน้อยใจไหม เอ่อไม่ได้น้อยใจครับไม่ได้น้อยใจก็เข้าใจในในเรื่องราวต่างๆแต่ก็บอกว่ามันมันเกิดขึ้นได้นะสิ่งต่างๆที่พี่ต้องทำก็คือหนึ่ง พอเมื่อแยกย้ายกันเรามีหน้าที่ในการรักษาความรู้สึกที่ดีต่อกันเอาไว้ ซึ่งสิ่งนี้มันมีคุณค่ามากกว่าอย่างอื่น
อืม
เราไม่อยากว่าเอ๊ะวันนี้คอมเมนต์พูดกันเข้าข้างแบบนั้นเข้าข้างนี้และจะทำให้สองคนสองคนเกิดความรู้สึกว่าแบบเอ๊ะฉันไม่ดีต่อกันอันนี้พี่ไม่เอาพี่ไม่อยากได้สิ่งนั้น
อืม
ในวันที่แยกย้ายกันนะคะพี่พี่อั้มได้เจอหน้ากันแล้วก็
ครับ
พูดขอโทษ เรื่องที่ผ่านมาอะไรกันหรือเปล่า
วันที่เจอนั้นก็มีครับเราก็ได้บอกเราก็ได้บอกมีการเขียนบอกวันที่พี่จะออกจากบ้านพี่ก็เขียนบอกว่าอะไรเป็นอย่างไรเราก็เอ่อ เอ่อขอบคุณแล้วก็ขอโทษในสิ่งต่างๆที่เป็นมาขอบคุณในทุกความรู้สึกขอโทษในสิ่งต่างๆที่มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจไม่ได้เป็นอย่างนั้นขอโทษในความผิดพลาดอะไรต่างๆก็ตามที่เราทำในฐานะคู่ครองที่อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่มันควรจะเป็นเราก็ขอโทษในในทุกๆเรื่อง
หมายความหมายความว่าเขียนโน้ตเอาไว้ให้เหรอคะ
ใช่ครับ ใช่
ก็คือไม่ได้เจอ
ไม่ได้เจอหน้า
ไม่ได้เจอหน้า
ไม่ได้เจอเพราะว่าหลังจากที่คุยกันเสร็จ ก็เลยบอกคุณนัทว่าเออผมขอเวลาเออเก็บข้าวของสัก สามสี่ วันนะครับคุณนัทก็เลยน่าจะอยู่บ้านญาติมั้งเพื่อให้ผมได้มีหน้าที่มีเวลาในการเก็บของประมาณนั้นครับ
เป็นไงคะถึงการขออนุญาตถามแบบทำใจกับการเลิกลาครั้งนี้ของพี่อ้ำทำใจนานไหมคะ
หรือพี่อ้ำคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ ช็อกแบบว่าอยู่ดีก็แบบฟ้าฟาดลงมาเลยครับ
ถ้าถามว่าเป็นเรื่องที่ ตกใจไหมก็ก็ครึ่งหนึ่งก็ครึ่งหนึ่งเพราะว่าการที่อยู่เลยในในครอบครัวเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่า เรื่องราวระหว่างครอบครัวเป็นอย่างไรแต่แค่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมสื่อถึง เรื่องราวภายนอกมันเกิดขึ้นก่อนภายในบ้าน แล้วเราเกิดขึ้นเราตามเรากับเรื่องราวมันเกิดขึ้นตามหลังสื่อ
อืม
นี่คือนี่คือพอยพี่ใช่ไหมคือถ้าสมมุติว่าเรามีประเด็นพอยคุยกันเนี่ยเราคุยกันเสร็จจบเสร็จปุ๊บทะเลาะอะไรกันก็ตามและ <coughs> มันค่อยคนข้างนอกค่อยดูอันเนี้ยเราก็เข้าใจได้แต่พอคราวเนี้ยไม่ว่ามันจะเกิดจากอะไรก็ตามพี่บอกมันยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นไปแล้วแต่แค่ในฐานะพี่ถ้าถามว่าช็อกไหม <coughs> เราก็ ก็เรียกว่าไม่ทันคาดคิดแล้วกัน ในสิ่งที่ที่เกิดขึ้นครับ
อืมอย่างนี้คือต้องใช้เวลาเยียวยาแล้วค่อยได้เจอกันอีกครั้งหรือว่ายังไงครับผม
ก็ มันจริงๆมันก็ไม่ต้องเยียวยาเพราะจริงๆก็ตอนที่คุยกันมันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มันเป็นการ การ การทะเลาะเบาะแว้งหรือบาดหมางกันนะ คุณนัทก็ยังอวยพรอยู่ใช่ไหมครับว่าเอาพี่อ้ำเอ่อเบบี้โชคดีนะอวยพรเป็นอย่างทุกครั้งแล้วก็บอกขอบคุณนะมันเป็น ข้อตกลงสำหรับคนที่ <coughs> มันมีชีวิตครอบครัวมันมากันอย่างระยะหนึ่งแล้วมันโตพอกันที่มันผ่านเรื่องราวมาแล้วผ่านการเป็นครอบครัวการผ่านการพยายามการมีลูก จนถึงวันหนึ่งคือพอไม่มีลูกเป็น เป็นลูกของเราเองเป็นโซ่ทองคล้องใจเนี่ยมันก็เลยมีเป้าหมายในการเติบโตใช้ชีวิตที่มันต่างกันพี่มองว่าแบบนั้น
หรือมันเรียกว่าจุดอิ่มตัวหรือเปล่าครับ
พี่ไม่อยากใช้คำสรุปอะไรใดๆทั้งสิ้นนะเพราะว่ามัน สรุปไปเรื่องหนึ่งก็ตีความกันไปเรื่องหนึ่งแต่เอาเป็นว่า อยากให้นึกถึงใจ ของทั้งสองคนนะครับทั้งพี่นัทเองก็ตาม ทั้งเราเองก็ตาม มันเป็นความ มันเป็นความหวังความตั้งใจเราที่ทุกคนก็อยากมีครอบครัวที่มันสมบูรณ์มันได้ตามนั้นแต่ความเป็นจริง มันอาจจะมีหลายๆเรื่องตามนั้นและส่วนเรื่องที่พี่บอกว่าที่ทุกคนพยายามบอกว่าพี่นอกใจพี่มีกันอย่างนี้พี่บอกเคยสัมภาษณ์หลายครั้งแล้ว อะไรที่พี่เป็นพี่ทำพี่ยอมรับ แต่พี่เคยบอกไปแล้วว่าเราเคยผิดพลาดไม่ใช่ไม่เคย แต่ณวันนี้มันเมื่อมันไม่ใช่พี่ตอบว่าไม่ใช่ก็อยากให้เคารพไม่ต้องเคารพพี่ก็ได้ ขอให้เคารพคนรอบข้างพี่หน่อย ขอให้เคารพคนที่เขาไม่เกี่ยวข้องไม่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้สักหน่อย นะครับ
ที่คุณแม่เครียดเหมือนกันกับเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
วันนี้
คุณแม่
คือต้องบอกว่า แกเป็นกรดไหลย้อนนะแกเป็นโรคประจำตัวพี่ไม่ได้บอกว่ามันมาจากเรื่องนี้นะ ไม่ได้บอกว่ามาจากเรื่องนี้แต่แกเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วซึ่ง ถ้าเขาพักผ่อนไม่ดีเขาทานไม่ดีมันก็เป็นได้มันอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ไม่ได้บอกว่าเกิดจากแค่ เรื่องราวตรงนี้แต่สิ่งที่พี่ บอกไปเมื่อสักครู่ว่าวันนี้พี่ไปปรึกษาทาง กองบัญชาการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเราก็ถามว่าเอ๊ะ จริงๆขอบเขตในการใช้สื่อทุกวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันบ้าง เราทำอะไรได้บ้าง เราในฐานะสื่อในฐานะ ศิลปินในฐานะคนทั่วไปอะไรผิดอะไรถูกบ้างเราไปขอความความรู้คนนี้เพื่ออะไร เพราะเราก็มองว่าเราก็มีคนรอบข้างคุณแม่เราอย่างเนี้ยถ้าวันหนึ่งพี่พาคุณแม่ไปออกกำลังกายพาไปเดินสวน อยู่มีคนก็มาคอมเมนต์บอกแม่หน้าเหมือนหน้าหน้าเหมือนนี่เราก็เอ๊ะ มันคนละเรื่องกันอยากให้แยกแยะครับ
พี่ขอโทษนะพี่อ้ำทราบไหมครับทราบมาตลอดไหมครับพี่นัทมีก้อนเนื้อ
ครับ ทราบครับทราบ
ผลจากการทำเป็นยังไงบ้างครับกับอาการที่เราอยู่ด้วยกันนะครับ
ทราบ เอ่อ คือทราบทราบมาตลอดมันอาจจะเรียกว่าเป็นโรคประจำตัวแบบหนึ่งก็ได้ซึ่งต้องบอกว่าเราก็พยายามดูแลกันมาคุณนัทก็พยายามดูแลทั้งควบคุมอาหารออกกำลังกายในแบบของคุณนัทมาซึ่งพี่ก็มองว่ามันมีการพยายาม ที่จะ ดูแลและรักษาหลากหลายรูปแบบ ประมาณนั้นครับ
หลังจากนี้ไปพี่อ้ำมองมุมมองเรื่องความรักยังไงบ้างในวัยวันนี้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมา
คือความรักเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งสวยงามนะที่พี่บอกเสมอ แต่รักมันก็มีทั้งทุกข์และสุขถ้าเรามีความรักเราต้องยอมยอมรับสิ่งนี้ให้ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่พี่ได้บอกไปเมื่อสักครู่ว่า มันเกิดขึ้นจากการคุยกันแล้วนะครับสิ่งที่พี่คุยกันตกลงกันด้วยความสัมพันธ์ด้วยวาจาเนี่ยมันเป็นแบบนี้ฉะนั้นการตีความใดๆก็ตามที่มันจะทำให้ความรักหรือสิ่งที่ที่พี่มีมาเนี่ยมันมันเกิดผลกระทบอย่าทำเลยนะครับถ้าจะรักคุณนัทเองผมคิดว่าก็อย่าทำถ้าจะรักหรือเอาใจช่วยในสิ่งที่เราเป็นก็อย่าทำเพราะแต่ละคน มันมีเหตุผลของตัวเองนะครับซึ่งวันนี้พี่ได้พูดตรงๆสิ่งที่พี่เชิญ นักข่าวทุกท่านมาวันนี้เพราะพี่บอกว่าถามคำถามพี่ได้ทุกคำ ไม่มีคำถามไหนที่พี่ไม่ตอบแปลว่าพี่พร้อมตอบในทุกเรื่องครับ
ตอนนี้มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันอยู่ไหมครับ
มันก็มีมันก็ยังต้องมีแหละครับเพราะจริงๆครอบครัวมันมันมีกันมาหลายปีแล้วฉะนั้นมันไม่ใช่แบบเอ๊ะวันนี้ฉันเลิกเลิกแลกแยกย้ายกันแล้วก็จบแค่นั้นมันก็ยังมีหน้าที่ที่เราก็ต้องคอยจัดการบางเรื่องอยู่
ค่ะ
ประมาณนั้นครับ
มีโอกาสคุยกัน
อืม
มีครับก็มีโอกาสคุยกันก็เจอกันผมก็คิดว่าก็เราก็ทักทายถามสารทุกข์สุขดิบซึ่งเพื่อนคุณนัทก็ยังเป็นเพื่อนผมอยู่
อืม
คนที่เราอยู่ในสังคมก็ยังเป็นเพื่อนรอบข้างกันอยู่ครับ
ความสัมพันธ์การจบการยุติความสัมพันธ์ผู้ชายมักจะโดนกล่าวหาว่าผิดเสมอมากกว่า
ค่ะ
สามีเสมออย่างเงี้ยพี่พี่พี่อ้ำเองรู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่ได้รู้สึกยังไงครับเข้าใจแล้วก็ อย่างที่พี่บอกว่าถ้าจะติเตียนอะไรติเตียนพี่ได้ไม่มีปัญหาพี่เข้าใจ แล้วก็เรื่องของคู่เองเราเป็นผู้ชายเราก็ต้องยอมรับในสิ่งนั้นว่า เราคือผู้รับผิดชอบเราคือผู้นำครอบครัวเนี่ยถ้าเรารักษาไม่ได้มันก็คือเรานั่นแหละถ้ามันไม่สามารถทำให้มันสมบูรณ์ได้ เราก็คงต้องเป็นเป็นผู้นำในการรู้สึกสิ่งนั้นแต่อย่างที่พี่บอกว่าณวันนี้พี่พูดตาม เรื่องราวที่เกิดขึ้นขอพื้นที่นะครับให้กับคนรอบข้างที่เป็นรอบข้างไม่ว่าจะเป็นครอบครัวพี่ครอบครัวคุณนัทบ้างครับ
การวางแผนชีวิตที่ผ่านมาอาจจะใช้สองคนมาโดยตลอดแต่วันนี้เองมันมันมันเหลือแค่หนึ่งคนนะพี่อ้ำมันมันจะต้องยังไงต่อไปในทิศทางของตัวเองอะ
ครับ ครับ ก็จริงๆแล้ว คุณนัทก็มีครอบครัวที่คุณนัทต้องต้องดูแลนะครอบครัวใหญ่พี่ก็มีครอบครัวที่ต้องดูแลในวันนี้เราก็มองว่ามันก็ เราก็ต่างดูแลครอบครัวของตัวเองใช่ไหมครับมีโอกาสถ้าวันหนึ่งก็อาจจะนัดทานข้าวเจอกันได้บ้างถ้ามันไม่ได้มี ถ้าวันนี้พี่อยากให้มันจบ นะครับพูดแล้วก็คือขอให้มันเข้าใจกันตามนี้เพราะจริงๆต้องบอกว่า
อืม
คำว่าเรื่องราวของครอบครัวสองคนเนี่ยอย่าให้มันกระเทือนจนถึงกลายเป็นเรื่องปัญหาอื่นๆเลยครับ
ณวันนี้พี่อ้ำพร้อมจะ move move on หรือยังคะยัง
พี่จะเรียกว่า move on ไม่ได้หรอกเพราะว่าจริงๆมันก็คือ มันก็ใช้ชีวิตตามปกติแหละก็แค่ move ออกมาจากบ้าน <coughs> ใช่ไหมครับก็ อยู่คุณแม่คุณแม่ก็ไปไปมาๆบ้าง
อืม
เราก็อยู่ตามชีวิตปกติตามที่เราทำงานประมาณนั้นครับ
มัน hurt หนักไหมคะพี่อ้ำกับคำนี้
เอ่อ ถามว่ามัน hurt มันก็ต้อง hurt แหละครับมันมันมีความรู้สึกกันอยู่แล้วซึ่งพี่เชื่อว่าคุณนัทเองก็เป็นครับครับ
ณปัจจุบันพี่อ้ำยังรักพี่นัทอยู่ไหม
ยังรักครับยังรักอยู่ก็ต้องบอกว่าในสิบห้าปีเราก็ยังรักเรายังระลึกถึงกันเรายังมีความ ปรารถนาดีต่อกัน ในในทุกๆเรื่องครับ
ส่วนข่าวต่างๆถ้ามันจะมีผลกระทบต่อคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็
หลังจากนี้น่าจะ
อ่า จะมีการดำเนินคดี
ดำเนินการ
คืออย่างที่พี่บอกว่าภาคก่อนนั้นเนี่ยไม่เป็นไร
อืม
อย่างเรายังไม่ได้คุยไม่ได้คุยเราเข้าใจนะครับแต่หลังจากนี้ขอเถอะนะครับพี่พูดชัดเจนแล้วพี่บอกชัดเจนแล้วแล้วก็อย่าทำอะไรที่มันเกินเลยเกินขอบเขตเลย ถ้า รู้สึกว่าเอ๊ะฉันคิดถูกสิ่งที่ฉันเป็นมันใช่แน่ๆเอาหลักฐานนั้น
อืม
มาคุยกับพี่บนกระบวนการตรวจสอบที่ถูกต้องครับ
ค่ะ
ก็คือว่าตอนนี้คือทางด้านของทางพี่อ้ำเองยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใครใช่ไหมคะพี่
ยังไม่ได้มีครับ
แต่อนาคตก็ไม่แน่นับจากตอน
ไม่
นับจากนี้
นี้ไปเลย
หลังจากนี้
ก็ต้องดูผลกระทบก่อนนะครับว่าคุณแม่หรือคนรอบข้างเป็นอย่างไรถ้าคือจริงๆไม่ได้บอกว่าทุกอย่างจะต้องฟ้องแต่ถ้ามันเกินเลยเกินเกือบขอบเขตมากๆจริงๆพี่ก็ต้องบอกว่า ถ้ายังไงเราก็ต้องมีกระบวนการที่มันถูกต้อง
อืม
เราจะแค่คิดเองเออเองไม่ได้ถูกไหมครับถ้าการตรวจสอบหลักฐานมันถูกต้อง
อืม
โดยสองฝั่งแล้วอ่ะมันก็ต้องยอมรับในสิ่งนั้นว่ามันเป็นหรือเปล่าครับ
เนาะอ่ะขอบคุณพี่อ้ำค่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่อ้ำ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ